กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ที่มุ่งหวังให้เกิดการปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตรในระดับหมู่บ้าน มีการจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า ในการเข้าถึงแหล่งทุนจากสถาบันการเงิน เช่น ธกส กองทุนสงเคราะห์เกษตรกร และแหล่งทุนอื่นๆ ตลอดจนเข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จำเป็น การทำเกษตรที่ได้มาตรฐานเพื่อยกระดับการผลิตของหมู่บ้าน โดยตั้งเป้าหมายให้ร้อยละ แปดสิบ ของหมู่บ้าน สามารถขับเคลื่อนแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้าจนสำเร็จ สามารถยกระดับรายได้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อคนต่อปี ซึ่งพิจารณาคัดเลือกโครงการที่เกิดจากความต้องการของหมู่บ้านที่บรรจุไว้ในแผนพัฒนาหมู่บ้าน การขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง จังหวัดอุบลราชธานี โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดประชุมคณะขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับจังหวัด เพื่อชี้แจง โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง และคัดเลือก บ้านโนนเมืองน้อย หมู่ สิบเอ็ด ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นหมู่บ้านนำร่องของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งคัดเลือก อำเภอละหนึ่งหมู่บ้าน จำนวน ยี่สิบห้า อำเภอ ยี่สิบห้า หมู่บ้าน บ้านโนนเมืองน้อย หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี มีประชากร ห้าร้อยสิบห้า ราย ประกอบอาชีพเกษตรกรรม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือน พื้นที่ทำการเกษตร สามพันห้าร้อย ไร่ เกษตรกรบ้านโนนเมืองน้อย ส่วนใหญ่ปลูกข้าวเป็นอาชีพหลัก ปลูกพืชผักและเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพเสริม ซึ่งคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง อำเภอวารินชำราบ ลงพื้นที่ขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน และแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า ทบทวนแผนชุมชน ค้นหาปัญหาด้านการเกษตรของหมู่บ้าน และสินค้าเกษตรที่เกิดจากความต้องการของเกษตรกร ซึ่งเกษตรกรบ้านโนนเมืองน้อย ได้รวมกลุ่มประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม เช่น กลุ่มปลูกผักพายน้อย กลุ่มข้าวแปรรูป กลุ่มผลิตข้าวหอมมะลิ และกลุ่มข้าวอินทรีย์ ทั้งนี้พบว่าเกษตรกรขาดเงินทุนในการประกอบอาชีพ คณะทำงานจึงได้รวบรวมปัญหาและความต้องการของเกษตรกร เพื่อขับเคลื่อนแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า ส่งเสริมอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงต่อไป